กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ปทิดาตันติรัตนานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์เขต 8 พรรคภูมิใจไทย ขอสไลด์ด้วยค่ะ ท่านประธานสไลด์ยังไม่มานะคะสักครู่ค่ะ จากสไลด์ที่จะได้นำเสนอนะคะแต่ขอเป็นภาพเก่าที่ทางท่านอดีตอธิบดีกรมการปกครองท่านเดิมก่อนจะย้ายไปเป็นผู้ว่าการจังหวัดภูเก็ตท่านได้ส่งให้กับปกครองแต่ละอำเภอนะคะ ทางกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเห็นถึงบทบาทความสำคัญของชลบนะคะแล้วประกอบกับเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาที่ผ่านมาชลบคือผู้พิทักษ์พื้นที่ด่านหลังที่ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่จนถึงทุกวันนี้จนเกิดโครงการสนับสนุนงบประมาณให้กับชลบหมู่บ้านตามชายแดนทั่วประเทศไทย 29 จังหวัด 116 อำเภอ 1,478 หมู่บ้านค่ะท่านประธานโดยจ่ายงบประมาณเดือนละ 5,000 บาทต่อหมู่บ้านต่อเดือนเริ่มในตุลาคม 2569 68 แล้วก็สิ้นสุดในปีงบประมาณกันยา 2569 เนื่องจากมองว่าชายแดนมีความสำคัญในการที่จะสกัดกั้นยาเสพติดการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายการค้ามนุษย์แล้วก็ยังมองว่าชลบคือกลไกสำคัญในการที่จะสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการที่จะทำงานร่วมกับฝ่ายความมั่นคงที่อาจจะมีกำลังพลที่ไม่เพียงพอประกอบกับชลบคืออาสาราษฎรอาสาที่ได้ผ่านการฝึกอบรมเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตรวจตาความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้านโดยไม่มีค่าตอบแทนใดๆแต่งบประมาณนี้ให้เป็นค่าเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะท่านประธานถ้าเรามองเห็นว่าชลบมีบทบาทมีความสำคัญขนาดนี้ดิฉันอยากเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยว่าถ้าจะพิจารณาค่าเสี่ยงภัยเป็นรายเดือนให้กับพี่น้องชลบได้หรือไม่นะคะคือเดือนละไม่กี่ร้อยบาทเขาก็มีความรู้สึกภูมิใจเนื่องจากมองว่าถ้าได้รับค่าเสี่ยงภัยแล้วชลบก็จะมีตัวตนในการขับเคลื่อนบทบาทในส่วนของงานระบบของภาครัฐของเราค่ะท่านประธานเรื่องที่2ก็คือเรื่องการทบทวนบัตรสวัสดิการ ผู้ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะที่เราไม่ได้ทบทวนมาหลายปีแล้วค่ะท่านประธานช่วงนี้เป็นหน้ากฐินดิฉันก็ลงไปร่วมทำบุญกฐินกับพี่น้องหลายๆพื้นที่พี่น้องทุกคนก็ฝากมาว่าอยากให้รัฐบาลของเราเนี่ยได้มีการทบทวนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับพี่น้องแล้วจะเป็นการรีเช็คไปในตัวด้วยว่า รายได้ของแต่ละคนนี่มีการปรับเพิ่มมากน้อยขนาดไหนนะคะท่านประธานก็นำเรียนแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะในช่วงที่ผ่านมามีพายุเข้ามาหลายลูกชาวบ้านก็ประสบปัญหาเรื่องมันเน่าค่ะก็ฝากทางหน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรนะคะหรือว่ารัฐบาลได้ชดเชยหรือว่าได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังด้วยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะท่านประธาน